เรื่องนี้ครับ Facebook Accessibility is Freedom เขาเผยแพร่ภาพชายผู้พิการคนหนึ่งนั่งวีลแชร์นะฮะ พร้อมกับภาพกระจกของลิฟท์ที่ บี ที เอส อโศกแตกแบบนี้
เขาทุบลิฟต์กระจกลิฟต์
ค่ะ
ที่สถานี
บี ที เอส อโศกค่ะคุณผู้ชม
นี่
นอกจากจะโพสต์ว่าตัวเองชกแล้ว โพสต์รูปกระจกแล้ว แล้วก็โพสต์ภาพมือตัวเองด้วย ที่มีรอยถลอกจากการชกกระจก การกระทำนี้เขาบอกว่าลิฟต์ตัวนี้มันล็อก ไม่เคยอำนวยความสะดวกกับคนพิการอย่างแท้จริงค่ะ
เราต้องการมีชีวิตของเราเองต้องการเดินทางด้วยตัวเองได้ให้มากที่สุดเราไม่ต้องการสร้างเรื่องแบบนี้ต้องขอโทษทุกๆท่านด้วยเช่นกันเราไม่มีทางไปแล้วผมไม่มีทางเลือกแล้วนะในการทำงานการเคลื่อนไหวจะเห็นว่าศาลปกครองสูงสุดสั่งมาสามปีแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นเขาบอกว่าตามตามภาพที่ผมลงไว้ให้
เราไม่สามารถใช้งานระบบขนส่งสาธารณะได้อย่างเท่าเทียมเหมือนกับคนอื่นๆครับ รถไฟฟ้าหนึ่งสถานีนะครับ มีทางเข้าออกสี่ทาง คนทั่วไปก็เดินเข้าประตูที่หนึ่งประตูที่สองประตูที่สามประตูที่สี่ได้อย่างเป็นปกติแต่คนที่มีศักยภาพร่างกายที่ด้อยกว่าทุกรูปแบบเกิดความไม่สะดวกไม่สามารถใช้ได้ เอาที่เห็นชัดๆเลยก็คือผมนั่งรถเข็นบางสถานีผมก็ได้แต่นั่งทำตาปริบๆครับเพราะว่ามันเป็นบันไดครับนะหรือบางทีสถานียาวมากเลยครับเขาติดลิฟต์ไว้ให้ตัวเดียวอยู่ไกลลิฟต์ตาคนทั่วไปยังไม่อยากเดินเลยครับแต่ว่าคนพิการที่นั่งรถเข็นก็ต้องเข็นรถไปหน่อยนะครับสามร้อยเมตรเพื่อที่จะไปหาลิฟต์ที่เขาวางไว้ให้ตัวเดียวครับนี่คือความเท่าเทียมที่ยังไม่เกิดขึ้นไอ้ไอ้เจ้าซาบะเนี่ยขับรถไปดูทุกสถานีเลยครับตั้งแต่ตัวสถานียังไม่ขึ้นเลยครับตอนตั้งแต่ที่เขาวาดเส้นอยู่ขุดหลุมลิฟต์ผมไปดูขับรถไปดูจนมันเป็นไซต์ก่อสร้างอะครับจนเข็นรถไปเนี่ยจนตะปูทิ่มยางรั่วครับยางรถเข็นรั่วครับยางรถเข็นรั่วใช่ไหมกลับขับรถกลับมาไปปะยางแล้วกลับไปอีกเพื่อที่เราอยากรู้ว่าเออลิฟต์สถานีมันน่าสถานีนี้มันหน้าตาเป็นยังไงลิฟต์มันอยู่ตรงไหนเฮ้ยมันใช้ได้หรือเปล่านะครับเราจับมาตั้งแต่ตอนโน้นเลยนะครับประเทศไทยคนพิการเดินขบวนจนเบื่อครับนะครับญี่ปุ่นเขาเดินขบวนสไตรค์เท่าที่ผมมีข้อมูลคือครั้งเดียวนะครับแล้วเขาก็ตั้งปักธงมีกฎหมายเขาก็ทุกคนก็ทำตามกฎหมายนั้นคนพิการที่ญี่ปุ่นโคตรสบายเลยครับคือนั่งอยู่เฉยๆรอข้อมูลภาครัฐแจ้งมาแล้วก็ไปนั่งคุยกันแล้วผลที่คุยกันสรุปออกมาทุกอย่างก็เกิดขึ้นตามนั้นแต่ไม่ใช่ประเทศไทยครับประเทศไทย คนพิการต้องยอมเหนื่อย ภาคีเครือข่ายขนส่งมวลชนทุกคนต้องขึ้นได้ และและและไอ้เจ้าซาบะเนี่ย ต้องไปสำรวจโน่นสำรวจนี่เห็นอยู่ตลอดเวลาอย่างน้อยๆเจ็ดปีแล้วครับ ที่เราทำงานแบบนี้นะครับ อย่างหนักหน่วงครับ เพราะว่าไม่งั้นนะ สถานีนี้โผล่ขึ้นมาปุ๊บห้องน้ำสร้างผิดนะทางเข้าออกลิฟต์ติดไม่ โอ้ไม่ครบถ้วน ทุกอย่างเป็นแบบนี้เลยครับ ทุกอย่างเป็นแบบนี้ตลอดเวลาครับ มีการประชุม ระดับผู้ให้บริการ ระดับผู้สร้างระบบ คนที่รับผิดชอบเรื่องการสร้างขนส่งสาธารณะ นั่งเต็มโต๊ะเลยนะครับ คนประชุมน่าจะร่วม สี่สิบ กว่าคนนะ ผมก็ยังได้ยิน หน่วยงานของรัฐที่รับผิดชอบ ระบบขนส่งสาธารณะ รับผิดชอบพื้นที่เมือง พูดถึงแนวคิดเก่าๆ พูดถึงว่าการแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นวันนี้ โอ้โห ต้องใช้งบประมาณ ต้องใช้เวลาอีกหลายปี ถ้าติดตั้งลิฟต์มันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราจะต้องแก้ไข ทางเชื่อมที่เป็นบันไดเนี้ยนะ ให้กลายเป็นทางลาดเต็มหน้าเลยทั้งหน้าเลยให้ทุกคนสามารถเดินผ่านได้อย่างสง่าผ่าเผยสง่างาม เราต้องใช้งบ น่าจะร้อยล้านนะครับ ก็ต้องรองบประมาณปีหน้าการแก้ไขน่าจะอีกหลายปี สิ่งที่เราได้รับสัมผัสล้วนรับไม่ได้ครับ แนวคิดของคนรุ่นเก่าๆยังมีตลอดเวลาในหน่วยงานของภาครัฐ มันเป็นคำปฏิเสธที่ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเรามองที่รัฐธรรมนูญนะครับ โดนนะครับ หนักนะครับ คือมัน มันไม่มันมันไม่สามารถปฏิเสธได้ คุณไม่สามารถทิ้งคนแม้แต่คนเดียวไว้ข้างหลังได้ครับ เจ็ดปีของการทำงานอย่างหนักหน่วง เรียกว่าอย่างนี้แล้วกัน ถามว่าพี่ได้อะไร เราได้มาเยอะมาก คำว่าเราเนี่ยไม่ใช่ผมแล้วนะครับคำว่าเราหมายถึงสังคม นะครับ หมายถึงประเทศชาติ ที่จอดรถคนพิการจากเมื่อก่อนเจ็ดปีโน้นนะครับมีบ้างไม่มีบ้างเละเทะส่วนใหญ่คือไม่มีนะครับ ตีซะว่าเป็นสักมีก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ แต่ตอนนี้ที่จอดรถคนพิการมีแล้วทั่วประเทศนะครับ ไปที่ไหนๆเนี่ยมีเต็มไปหมดปั๊มน้ำมันมีเต็มไปหมดนะครับ ไปห้างห้างใหญ่ๆห้างที่เป็น เรารู้จักกันดีทั่วประเทศ มีที่จอดรถคนพิการหมดแล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่เราเห็นแบบชัดเจนเลยว่าการเปลี่ยนแปลงของการทำงานคือเราจะบอกว่าเราเป็นเพียงฟันเฟืองตัวหนึ่ง ที่ช่วยผลักดันช่วยดันทุกเรื่องที่เราจับอยู่นะครับมันก็คือการให้ความรู้ของคนในสังคมนั่นเองครับ นี่คือแนวทางที่ผมคิดว่า ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงสังคม นี่คือทางที่ทำงานอยู่ครับ คนพิการ ต้องเข้าไปร่วมทำงาน เพื่อให้เกิดระบบที่เราสามารถใช้ได้จริง เพราะ ความเข้าใจของผู้สร้าง ยังไม่ดีพอ เปิดระบบขึ้นมาก็ใช้ไม่ได้ ปัญหาเกิดขึ้นตลอดเวลา มีทางเลือกเดียวก็คือต้องเข้าไปร่วมทำงาน คนทุกคนก็อยากมีชีวิตที่ดี อยากมีงานที่ดี อยากมีครอบครัวที่ดี อยาก อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี อยากไปเที่ยวไหนก็ไปเที่ยวได้ อยากขึ้นรถไฟก็ขึ้นได้ อยากขึ้นเครื่องบินก็ขึ้นได้ อยากขึ้นแท็กซี่ก็ขึ้นได้ คนพิการยังไม่สามารถเดินทางออกจากบ้านได้ ยังไปโรงเรียนไม่ได้ ไปโรงพยาบาลไม่ได้นะ ไปช้อปปิ้ง ไปซื้อของ ไปจับจ่ายใช้สอย ก็มีปัญหาตลอดเวลา คนทั่วไปยังคิดว่านี่เป็นเรื่องของคนพิการ เราอยากส่งเสียงว่า เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของทุกคน ลิฟต์และทางลาด สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานตามกฎหมายต่างๆ ที่เราเรียกร้องให้เกิดขึ้น ให้มีอย่างสมบูรณ์ สุดท้ายแล้วพรุ่งนี้คุณก็จะได้ใช้ ขอให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่า ศักยภาพร่างกายคนเปลี่ยนแปลงได้เสมอ วันนี้คนที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง พรุ่งนี้ อาจจะกลายเป็นคนพิการก็เป็นได้ เพราะฉะนั้น สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐาน การเข้าถึงพื้นที่เมือง สิ่งต่างๆที่เราต่อสู้ไม่ได้เป็นประเด็นของคนพิการ เราต่อสู้เพื่อคนทุกคนครับ